เตรียมไหว้พระพร้อมกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระพุทธ องค์ได้ตรัสรู้ธรรม มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระธรรม องค์ได้นำบำเพ็ญเพียร
มา
ลาดวงดอกไม้
มา
ตั้งไว้
เพื่อ
บูชา ขอบูชาคุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย
ดอกไม้ตั้งใส่ขัน เรียงเป็นฐาน
อยู่ศาลา พวงข้าประนมกร ถวายพรทุกองค์เทอญ ขอเชิญภิกษุสงฆ์
จงนิมนต์
รับดอกไม้ รับไว้เพื่อ สุขี
จง
ปราณีปวงข้าเถิด มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณันทายา ติสรเนนะสา ปัญจศีลานิยาจามา
ทุติย
ยัมปีมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณันทายา ติสรเนนะสา ปัญจศีลานิยาจามา
ตติยัมปิมายัง
พันเต วิสุงวิสุงลักขณันทายา ติสรเนนะสา ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุ มิจฉาจารา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุรา เมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมา สีลังวิโสทะเย
สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมา อกุศล ธรรมา อัปยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปโยต ธรรมาทุกขายเวทนายสัมปโยตาธรรมา อทุกขมสุขายเวทนายสัมปโยตาธรรมาวิปาก ธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนวิปาก ธรรมธรร มาอุปาทินนุปาทานิยธรรมา อนุปาทินนุปาทานิยธรรมา อนุปาทินนานุปาทานิยธรรมาสังกิเรตสังกิเรสิกาธรรมาอสังกิเรตสังกิเรสิกาธรรมาอสังกิเรตาสังกิเรสิกาธรรมาสวิตากสวิจาราธรรมาอวิตากวิจรมาตาธรรมาอวิตากาวิจาราธรรมาปิติสหคตาธรรมา สุขสหคตาธรรมาอุเบกขาสหคตาธรรมาทัสสเนนะปหาต พาธรรมาภาวนายปหาต พาธรรมาเนวทัสสเนนะนะภาวนายปหาต พาธรรมาทัสสเนนะปหาต พเหตุกาธรรมา ภาวนายปหาต พเหตุกาธรรมาเนวทัสสเนนะนะภาวนายปหาต พเหตุกาธรรมาอาจยคามิโน ธรรมา อัปปัจจยคามิโนธรรมาเนวจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธรรมาเสก ธรรมาอเสกขาธรรมาเนวเสกขานาเสกขาธรรมาบเรตาธรรมามหัคคตาธรรมาอัปปมานาธรรมาบเรตารมนาธรรมา อัปป รมนาธรรมาอัปปมานา รมนาธรรมา
หิ
nā dhammā, majjhimā dhammā, paṇītā dhammā, micchattaniyatā dhammā, sammattaniyatā dhammā, aniyatā dhammā, maggārammaṇā dhammā, maggahetukā dhammā, maggādhipatino dhammā, uppannā dhammā, anuppannā dhammā, uppādino dhammā, atītā dhammā, anāgatā dhammā, paccuppannā dhammā, atītārammaṇā
dhammā,
anāgatārammaṇā dhammā, paccuppannārammaṇā dhammā, ajjhattā dhammā, bahiddhā dhammā, ajjhattabahiddhā dhammā, ajjhattārammaṇā dhammā, bahiddhārammaṇā dhammā, ajjhattabahiddhārammaṇā dhammā, sanidassanasappaṭighā dhammā, anidassanasappaṭighā dhammā, anidassanappaṭighā dhammā.